สวัสดีนะครับทุกๆคน วันนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองว่า เต่าบกจะว่ายน้ำได้ไหม ที่เห็นอยู่ในกระบะนั้นก็คือ อันนี้ลองฝึกเองนะ ฝึกให้เต่ามันฉี่ในนั้น แต่ถามว่ามันฉี่ข้างนอกไหมก็มีนะครับ นี่แอบอยู่นั่นหนึ่งตัว เดินอยู่นี่หนึ่ง อย่างที่เคยบอกไปนะครับ ว่าเคยมีเต่าหายเจ้าบับเบิ้ลนะครับ เป็นเต่าเกือบเท่านี้ ใหญ่เกือบเท่ามือ เต่าญี่ปุ่นของหนุ่ย คือฝนตกแล้วก็หายใช่ไหมหนุ่ยก็เลยเอาเต่าตอนกลางคืนมาไว้ในบ้านนะครับ เต่าญี่ปุ่น2แล้วก็เต่าลีฟ2แต่พ่อค้าเขาเรียกว่าเต่าแม็กนะ ถ้าไปซื้อก็คือเต่าแม็กอันเนี้ย จะแพงกว่าเต่าญี่ปุ่นแต่ว่าถึกและทนมากกว่านะครับ ใครเริ่มเลี้ยงเต่าน้ำเนี่ยเลี้ยง เต่าชนิดนี้ได้นะ ไม่ค่อยดุด้วย เจ้าสูตัวน้อยก็อยู่นี่นะครับ เจ้าโคตัสแล้วก็โคโค่ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะลองเอาตัวน้อยนี่แหละ ลองมาว่ายน้ำกับเจ้าพวกนี้ดูว่าได้ไหม แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ยืนบนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับ ทุกวันก็จะให้ เขาเดินเล่นอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็เข้าไปตรงที่ที่หนุ่ย ไว้ตรงหน้าต่างนะครับ คือเป็นบ้านของโคตัสนะครับ เขาได้ตากแดดตอนเช้าได้ที่บ้านเขาเองด้วยตอนเช้า นี่ก็เป็นมุมของ ปลาหางนกยุงนะครับ กับปลาทอง ทักทายเด็กน้อยหน่อยสิ อ้วนมากเลยนะครับ ตอนนี้จากหนูที่โดนกัดจากฟาร์มที่ร้านนะครับ ตอนนี้ก็แบบเอามาเลี้ยงจนแบบ แผลหายอะไรหายหมดแล้ว แล้วก็ โหดูมันทำรังเอาไว้ เอากระดาษทิชชู่ที่ให้ไว้ไปทำรังหมดเลย นี่ออกมาแล้ว นี่นะ ออกมานี่เร็วนุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มเนี่ยเป็นหนูที่อ้วนมากเลยนะครับ แต่ไม่ได้อ้วนเกินนะแบบคือตัวแน่น เรียกว่าตัวแน่นดีกว่า ตอนนี้ก็ วิ่งมานี่ จะเอาไปเดินเล่นข้างล่างกับ โคตัสนะครับ จับยากมากเลย ไอ้อ้วน มันจะแทะเต่าน้อยฉันไหมเนี่ย ตัวเท่ากันเลยทุกคน แทะนะเว้ยแทะจับครอบเลยนะ แต่ไม่กล้าเอาปุ๊กปิ๊กมาอยู่ด้วยนะครับ หนูแฮมสเตอร์ตัวเมีย เรายังไม่อยากให้เขามีเบบีนะ เสียงพัดลมนะครับตรงนี้ใกล้ๆ ไม่เอา ตรงนั้นมีมุมที่แฮมสเตอร์เข้าไปได้ เอากลับเข้ากรงดีกว่า บ๊ายบาย โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่านะครับว่า เต่าบกว่ายน้ำได้ไหม อันนี้เป็นการทดลองที่ ทำให้ดูแล้วไม่ต้องมีใครไปทำอีกนะครับ เพราะว่า มีบางคนไม่รู้เนี่ย เอาเต่าบกไปปล่อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปล่อย คิดว่าเป็นเต่าน้ำเราไปปล่อยลงน้ำอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ นี่นะ เอาจากที่แบบยืนถึงก่อน เดี๋ยวเอาเป็ดน้อยลงก่อน เดี๋ยวให้ยืนบนนี้ก่อนนะ กุ้งตัวน้อย นี่นะครับ มันอยู่บน เดี๋ยวเอากุ้งไปให้ ปักเป้า เดี๋ยวปักเป้าก็จะกินกุ้งแล้วนะครับ ตรงนี้ไฟมืดไปหน่อย โอเค เรามาดูโคตัสกันดีกว่า นี่นะครับ ก็จะเป็นระดับปกติของการแช่น้ำใช่ไหมที่ชายกระดองใช่ปะ เดี๋ยวถ้าลงแล้วเราจะเอามือรับเลยนะครับ ดูสิตัวใหญ่ทันกันหมดแล้ว เจ้าตัวเล็กก็จะเริ่ม ไปแล้ว ไหวไหม หรือว่าไม่น่าจะไหวนะครับ เดี๋ยวเราดูแบบนี้ก็ได้ ว่าตัวจมไหม เราจะไม่เอา หน้าลงไปนะ นี่จะไม่ได้จับเขาเยอะแล้วนะครับ สรุปคือ จมแน่นอนครับ นี่คือจับเอาไว้ ไม่จับเอาไว้นี่น่าจะจมแน่ๆ เพราะฉะนั้น เต่าที่มีขาแบบนี้ห้ามเอาไปปล่อยเด็ดขาดเลยนะครับนี่ห้ามไปปล่อยลงน้ำนะครับ เผื่อมีใครเข้าใจผิดไปเจอตามทางต่างๆแล้วจะเอาเต่าไปปล่อยที่แม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย เต่าพวกนี้ปล่อยได้นะแต่อันนี้ปล่อยไม่ได้ อ๋อหมายถึงว่าถ้าเป็นเต่าน้ำของไทยอะปล่อยในประเทศไทยได้แต่เต่าพวกนี้ถ้าเจอก็เอามาเลี้ยงครับ เพราะเต่าน้ำพวกนี้มันควรจะเลี้ยง มันเป็นเต่าจากต่างประเทศนะ สรุปคือว่ายน้ำ อาจจะมีบางตัวว่ายได้นะครับแต่โคตัสไม่น่าจะว่ายได้ เราจะไม่ลองอีก ครั้งเดียวพอ กลัวจม ได้ลองเอาหญ้าเทียมไว้ข้างล่างเพื่อความสวยงามตอนแรก ไม่ work เลยนะครับไม่สวยเลยสวยแต่ว่า ขนมันหลุดเนี่ยครับแบบนี้ ยังหลงเหลืออยู่ เลี้ยงเต่าก็แบบว่า คนที่ไม่เคยเลี้ยงก็จะไม่รู้นะครับว่ามันแบบน่ารักยังไงนะครับ เราได้ดูแบบกระดองของเขาที่แบบค่อยๆโตขึ้น ดูความน่ารักของเขาแบบว่า สีสันด้วยนะคะบางทีเนี่ยเต่าหลากหลายแบบ ก็มีสีสันที่แตกต่างกันไปแบบนี้นะครับ เนี่ยตอนเด็กก็แบบนี้โตมาสีก็เริ่มเปลี่ยน หรือเป็นแบบนี้ก็จะกระดองไม่เหมือนกัน เนี่ยใต้ท้องสวยนะ ดูปากนะครับปากของ ปิโป้จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดูปากของลีโอ เห็นไหม ปากก็ไม่เหมือนกันนะครับตอนนี้ ของลีโอจะไม่มีสีขาวๆนะครับ มันก็เป็นความแตกต่างในเรื่องของสีเรื่องอะไรแบบนี้ที่แบบบางคนเขาก็แบบ เลี้ยงทำไมมันเต่าเต่ามันจะรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่เราว่ามันสวยดีนะดูกระดองดิ เห็นปะมันจะเห็นรอยตอนเด็กๆเห็นไหม แล้วกระดองมันค่อยขยายขึ้นขยายขึ้นแบบนี้นะครับ นี่เหมือนกันเลย โตช้าแต่โตนะ นี่นะครับ ให้ดูอีกที เต่าบกกับเต่าน้ำ ขาไม่เหมือนกันนะครับ ใครไปเจอตามทางที่แบบว่าเจอเต่าก็ดูดีๆนะ ถ้าเจอพวกเต่าญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ก็เอามาเลี้ยงได้นะครับทุกคน เพราะว่าถ้ามีคนเอาไปปล่อยเนี่ย ระบบนิเวศมันจะเสียนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย